ก็สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับนนท์คุงวันนี้อยู่ในช่วงเล่าไปเรื่อยป่าหรอกไม่มีคลิปไปลง คือผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อที่ นั่นแหละว่าง มันเป็นช่วงที่ผมไปฉีดวัคซีนมาเข็มแรก และ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูว่าตอนที่ผมไปฉีดที่วิไลอ่ะมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวผมจะให้คุณดูรูปเบื้องต้นก่อนที่ผมจะเข้าไปในวิไลนะครับเชิญชมเลย
มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้ามองสิเธอยามราตรีการกำลังจะอันตรธานพออีกไม่นานฟ้าทอแสงเป็นประกาย มองมองมามองบนฟ้ามองสิเธอมีดวงดารามีดวงจันทราคอยส่งยิ้มมาโบกมือมาทักทายมองมองไปมองบนฟ้า
ส่วน ต่อจากนี้นะครับจะเป็นการที่เข้ามานำวิไลแล้วนะครับผมก็ อันนี้ผมจะวาดแผนผังเบื้องต้นแค่ฝั่งเดียวนะเพราะว่าผมไม่อยากวาดให้มันแบบอันนี้มากให้มัน แบบยังไงอะกว้างมากปลาหลอกขี้เกียจอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าแผนผังเป็นยังไงซึ่งผมจะอยู่ในสเตเดียม เขาเรียกว่าสเตเดียมเหรอวะ เขาเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสนามบาสเออเขาให้ไปนั่งในสนามบาสครับผมก็ประมาณยาวประมาณสักกี่แถววะประมาณสิบยี่สิบแถวผมก็จำไม่ค่อยได้หรอก ก็จะมีพวกรุ่นพี่ครูแล้วก็พวก เอ่อ ยามอะไรอย่างเงี้ยมาช่วยมาช่วยกันดูในแถวนะครับผมซึ่งแถวที่ผมอยู่อ่ะ ดัน มันไปอยู่แบบลึกสุดเลยมันจะมีแป้นเอ่อฝั่ง ด้านใน เอ้ยเขาเรียกฝั่งอะไรวะถ้าหันหน้าเข้า สนามบาสอ๋อมันจะมีแป้นฝั่งซ้ายกับฝั่งฝั่งขวาซึ่งของผมอ่ะจะอยู่ฝั่งขวานะ นั่นแหละผมชิดนู่นเลยฝั่งขวาเลย แต่เขาอะเรียกตามเลขซึ่งเลขนั้นผมได้หนึ่งสองสาม เป็นไงเลขโคตรสวย แล้วก็ ต่อจากนั้นผมก็จะต้องไปนั่งเอ่อรอจุด รออีกที่หนึ่ง หน้าสหกรณ์ออมสินเอ้ยไม่ได้ก็นั่นแหละนั่งรอตรงนั้นประมาณถ้าจำไม่ผิดประมาณสี่แถวมั้ง ให้นั่งรอแล้วก็ขยับไปตรง เอ่อ ตรงเขาเรียกว่าหอประชุม เข้าไปตรงหอประชุมแต่ยังไม่ได้เข้านะครับเขาให้นั่งรอข้างนอกเป็นแถวอีก อีกประมาณกี่แถวก็ไม่รู้ผมก็จำไม่ได้ไม่ได้นับเลยตอนนั้นอะนั่งคุยกันไปเรื่อยเลย พอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็เข้าเข้าไปใน เอ่อหอประชุมไปนั่งทำตามปกติทุกอย่างครูก็อาจจะได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่ผมได้ นั่นแหละได้อัดเอาไว้ แล้วก็จะมีบทสัมภาษณ์จากที่ฉีดมาแล้วด้วย ไปเดี๋ยวไปชมกันเลย
เอาน้อง ชื่ออะไรเนี่ย
นัทนนท์ครับ
นามสกุล
พุ่มพวงครับ
บ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่กันน้ำสิง เบาๆนะหมอ
อ่าดึงแขนเสื้อขึ้น
ครับ
ไม่กลัวเข็มกลัวไหม
ไม่กลัว
กลัวปะ
ไม่กลัว
เดี๋ยวดิยังไม่เห็นดึงแขนขึ้นเลย จับไว้จับไว้ จับแขนเสื้อไว้ ไม่หลุดแล้วมันไม่หลุด อยู่นิ่งๆนะ
ครับ
เบาสุดๆเลยเนี่ย พรุ่งนี้ถ้าไข้หรือปวดค่อยกินพารานะ
ครับผม
ถ้ามันไม่หายก็ทุกสี่ชั่วโมงกินไปเลยกินน้ำเยอะๆแล้วก็พัก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วหรอหมอ
เสร็จแล้ว มันเจ็บหรือมันปวดหรือมันมันยังไง
ก็ เฉยๆครับ
ไม่รู้สึกไหม
ครับ
เดี๋ยวรออีกก็
ครับผม
อ่ะ
ครับผมครับผม
ครับ
อาการเป็นไงบ้างครับทุกคน
อาการแขนเปียค่ะ
แขนไปอ่ะ
ทำไมกูไม่รู้สึกอะไรเลยวะ
หมอครับฉีดจะฉีดเบาๆนะครับ เพราะว่าไอ้ ไอ้พวกไอ้เน็กยังไม่ออกมาเลย
ไอ้เน็กมันได้ใบแล้ว
เออทำไมไม่ออก
มึงกูไม่ขากูไม่แขนสั่นเลยกูขาสั่นหมดเลย
ทำอะไร
ฮะ เดี๋ยวไปทำคลิปลง YouTube ตัวเอง
เจ็บมาก มึงเนี่ย
ขอสอบถามอาการหน่อยครับ
ตอบที่อะไรครับ
<laughs> สอบที่อะไรด้วย
ไปไหนอะไปไหนอะ
เดี๋ยวกูรอแม่มา เสร็จโดยสวัสดิภาพ นี่แหละครับผมนี่ก็คือทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผม ก็ ถ้าดูแล้วชอบก็ฝากกดติดตามแชร์อะไรด้วยแล้วกัน <laughs> ถึงแม้ผมจะทำไม่เล่นแต่ผมก็ตั้งใจทำมากเลยนะคลิปคลิปเนี้ยเพราะว่า นะ กว่าผมจะลงคลิปเนี้ย ผมก็ได้ขีดเข็มสองแล้วเนี่ย <laughs> ก็ก็ขอให้ อืม ไม่ไม่อะไรแล้วกันงั้นก็ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม